สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามฟาร์มลูกกุ้งเมืองเหน่อนะครับวันนี้เราจะพาท่านผู้ชมนะครับ มา ดูกุ้งนะครับดูกุ้งรุ่นกุ้งชำนะครับที่จะ นำไปเลี้ยงต่อนะครับ ตอนนี้
รู้หรอกว่าแม่ค้าเขาบอกว่า
ผู้ซื้อครับกำลัง
พี่สาว
มาซื้อนะครับก็จะเติมน้ำครับเดี๋ยวเราดูการเติมน้ำก่อนนะครับ นี่ฮะ ถังถังนี้ถังนี้ประมาณจุประมาณกี่ลิตรครับพี่
ไม่รู้อ่ะ
ไม่รู้
มันลิตรเราไม่รู้อ่ะน้ำอ่ะ
แต่แต่เราเคยใช้ความชำนาญ
เออใช่
ความเคยชินในการเติมที่เติมเยอะไหม
เยอะหน่อย
เยอะใช่ไหมครับนี่ เวลาใส่ถังใส่กุ้งชำนี่ทำไมต้องมีมุ้งเขียวครับพี่
นะ
ทำไมต้องมีมุ้งสีเขียวนี่ด้วย
นี่เราไม่ต้องนั่นไงเราไม่ต้องตักไอ้มันก้นถังไงเรายกขึ้นได้เลยอย่างเงี้ย
อ๋อมันสะดวกในการทำใช่ไหม
ใช่ เดี๋ยวเราเราตักเราจะยกยกขึ้นมาตักมันตักง่ายอ่ะ
อ๋อมันตักง่าย
อ่า ไม่งั้นเราเราต้องไปล้างก้นถังมันกลับไปหมดใส่มันปล่อยแห้งก็ออกเลย
โอ้ อ๋อ อันนี้มันก็จะทำให้เราล้างง่ายด้วย
ใช่
แต่ถังลึกมากเลยนะพี่เนาะ
อ่า
นี่สูงประมาณเท่าไหร่เนี่ย
ถึงร้อยเมตรสิบ
เมตรเมตรสิบ โอ้โห ถังใหญ่มากเลยครับนู่นนู่นทางนู้นเติมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ
อ่าเมตรสิบอ่ะ
ถังนึงใส่ได้ประมาณกี่โลครับพี่
ที่ก็ร้อยโลอ่ะ
เต็มที่ร้อยโล
ถังอ่ะถังนี้ก็ใส่ร้อยโลแล้วสามถังเราเราร้อยก็สามร้อยอ่ะ
อ๋อ สามร้อย
ถ้าใส่ไกลๆไม่ดีใส่เยอะ
อันนี้ระยะทางที่ไปส่งประมาณกี่กิโลครับพี่
ก็ตั้งแต่ยี่สิบสามสิบโลนะจากเนี้ย
ประมาณยี่สิบสามสิบโล
จากสุพรรณจากสุพรรณมานครปฐมเนี่ย
อ๋อ
วัดไผ่เนี่ย
นี่ไปลงแถวไหนครับเนี่ย
บ้านเราเนี่ย
ฮะ
แต่บ้านเราเนี่ยอันเนี้ย
ครับ
ไปลง
อ๋อลงไม่ไกลมาก
ไม่ไกลมากประมาณสิบกิโล ไม่ไกล
กำลังเติม
ถ้าไกลๆต้องใส่กันน้อยๆถังละห้าสิบโลสามสิบโลเงี้ย
อ๋อ อ๋อ
แล้วต้องใส่น้ำแข็งด้วยถ้าไปไกลๆอ่ะ ต้องเติมน้ำแข็งให้มันเย็น
ต้องทำอุณหภูมิให้มันเย็น
ใช่
อ๋อเทคนิคคือไม่ให้มันตายก็ต้องใส่ใส่น้ำแข็ง
ใช่เพราะลมเรานี่มันร้อน พวกไอ้
อ๋อ
super power ไอ้ super charge เราเป่าลมมันร้อน
อ๋อ
มันก็เหมือนร้อน
อ้าวแล้วพี่ไม่เห็นเอาน้ำแข็งมาใส่อ่ะ
ไม่ต้องใส่หรอกไม่ใส่ใกล้ๆไม่ต้องใส่
อ๋อใกล้ๆไม่ต้องใช่ไหม
เออไม่ต้อง ไปถึงก็ลงเลยเนี่ยสิบโลแป๊บเดียว
เนี่ยนี่นี่นี่สามถังนี่วันนี้ก็ถังละร้อยก็สามร้อย อ๋อสองคันนี่ก็หกร้อย อ๋อ นี่ฮะนี่บ่อบ่อของพี่มนัสนะครับ ครับตอนนี้ก็ ยุบน้ำนะครับนี่ แขกใกล้ถึงลิ่งแล้วนะครับ อะไรนะพี่มนัสนี่เจ้าของฟาร์มนะครับพี่มนัสนะครับอะไรนะพี่
มาห้าร้อยโลผ่านไม่ผ่าน
อ่าพี่กะประมาณในใจประมาณเท่าไหร่นะ
ห้า
ห้าร้อยโลเป้าหมายคือห้าร้อยโลนะครับ กินอาหารไปประมาณกี่กิโลแล้วครับพี่
เป็นตันแล้วมันบ่อเนี่ยกินวันละลูก
บ่อนี้กินวันละลูกพี่ปล่อยกุ้งกี่แสน
สอง
ปล่อยกุ้งสองแสนตัวกินประมาณ
ยี่ห้าโล
ยี่สิบห้าโลต่อเอ่อต่อ
สองเวลา
สองเวลามื้อละ มื้อละสิบสองโลครึ่งอ๋อมื้อละสิบสองโลครึ่งนะครับให้สองมื้อ
จะขึ้นให้ดูเนี่ย
ครับ ก็กะในใจไปถ้าเกิดห้าถ้าเกิดลากได้ห้าร้อยโล
ผ่าน
ผ่านถือว่าผ่านนะครับ
เนี่ยใกล้ขึ้นแล้ว
ใกล้ขึ้นละนะครับ
เนี่ยสายเนี่ย
นี่ฮะดูกุ้งอ่านี่นี่เห็นแล้วเห็นตัวแล้วครับนี่ นี่ฮะนี่นี่ตัว ก็ถือว่านี่กี่วันแล้วครับพี่
เจ็ดสิบสองวัน
เจ็ดสิบสองวันนะครับเดี๋ยวมาเรามาดูกุ้งเจ็ดสิบสองวันนะครับ
ถ้าไม่เชื่อให้ดูบินที่พี่เอาให้มาเลย
<laughs>
มึงไม่ต้องไปใกล้เขา
นี่ครับ นะฮะอยากออกกล้องนะครับน้องน้องถ่านนะครับจำชื่อได้ <laughs> ใช่ไหมเนี่ย
ใช่
นี่น้องถ่านนะครับนี่น้องถ่านนั่งลุ้นอยู่นะครับนะขันแล้วครับ
แต่ก่อนมันเอาบ่อนี้ไป
กับตอนนี้ก็อวนใกล้ขึ้นหลิ่งแล้วนะครับนี่ฮะ
ว่าไปร้อยห้าสิบโลลากไปเที่ยวแรกได้ไปร้อยยี่สิบโลบอกรอก่อนเฮ้ยไม่รอแล้วกูเอาแค่นี้แหละรออีกกูตายเนี่ย แล้วเหลืออีกสามร้อยกว่าโล คนหวันเนาะ
คนงานกี่คนหนึ่งสอง สี่หกแปดสิบ สิบสอง
มึงหาไม้เขาบ้างดิ โอ้โหเหยียบตีน นี่มึงมานี่เลยมึงมาหาแล้วเขาพูกแล้ว เขาพูกแล้วไอ้โบ
คนลุ้นเยอะเลย
พ่อมันบังมิดเลย
ตอนนี้อวนก็ขึ้นแล้วนะครับ ติดเครื่องเพิ่มออกซิเจนนะครับในน้ำ ดูนะกุ้งขาวตัวใหญ่มาก นี่ก็ไล่นะครับ ไล่เพื่อให้กุ้งไปแล้วก็มาให้ขี้ผงออกไปก่อนนะครับ
ไม่มีงานหรอกคุณเนี้ยพี่เพียวไม่ให้ไปหรอกไม่ทำอ่ะ ไม่เชื่อถามได้เลย ค่าไม่มีค่าหรอกกุ้งทำไม่มีหรอก
ไม่มีเลยรอด ไม่มีรอดเลย
โน่ไม่มีหรอก
มันบอกไม่มีเลย
พี่เพียวไม่ให้งานกุ้งทำแล้วกันล่ะ เพื่อไอ้เจม โอ้ยกุ้งดึงเลยนี่ ห้าร้อยเที่ยวเดียวจบโอ้โหเหลือ เหลือแล้วไอ้เจมไอ้เหี้ย
เมื่อกี้อีกแล้วนะเมื่อกี้ก็ทิ้งแล้วนะ
ถอยไม่มองกดกดแม่งให้จบไปเลย
ไอ้นี่มันโม้เก่ง
<laughs> ฮะ ทีเดียวจบเลยใช่ไหมร้อยห้าร้อยเนี่ย แสดงว่าล้อมดีมากติดมาหมดเลยมั้ง
ไม่เยอะได้ไง
<laughs>
เดมทั้งที่จอม
ตอนนี้ก็ ไล่กุ้งแล้วนะครับจะเดี๋ยวก็จะ ล้อมไปนะครับ ดูเหมือนจะกุ้งจะเยอะมากเลยนะครับ โอ้โหนะครับไปรวมอยู่ตรงนู้นแล้วนะครับ
เกมไปเลยพี่
เฮ้ย
เฮ้ย
แพ้นิ้วฉีกแล้ว
ปล่อยดิปล่อยหน่อยไอ้จานปล่อยหน่อยเฮ้ยปล่อยดิแป๊ะมึงต้องดึงไปแล้ว
เอาไปมาจับกุ้งขาวนี่แม่มาจับกุ้งขาวนี่เนาะ
ปล่อยมันเถอะมันติด
กุ้งเยอะมากเลยครับ
ดึงไว้ดิ มันเนื้อมันพันอยู่นี่มีอยู่ที่จานนี่ มันเยอะ
นี่นะนี่กุ้งนะครับ
อะไร
คัดเขาก็คัด
ไม่คัดนู่นเลยเหรอ คัดที่ไหน เออคัดได้ไงตายหาดิ
<laughs>
เห็นมากู สามสามตัดน้ำ
เข่งก็ได้
เข่งสามตัดน้ำเหลือยี่สิบเก้า
ยาพวกเข่งหน้าเปียกระวังเข่ง
เฮ้ยเข่งเข่งนั้นสามโลเข่งนี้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 
จะเอาเข่งไหนช่างก็เอาเข่งนั้นเลยนะ
เข่งนั้นนะ
ไม่ถึงเข่งมาสองโลครึ่งมันไม่ถึงสามน้ำด้วยใช่ไหมล่ะ
เออตัดเลย
น้ำด้วยโลนะ
นะครับนี่กุ้งนะฮะ สวยมากนะครับ
ตัดตี เออตัดก่อนเออ
โอ๊ยไปเลย
ให้ให้ถังละร้อยโล
ยาเก็บเอ้ยดูนะเก็บนะถังละร้อยโลนะเก็บ
เดี๋ยวนี้ก็จะเป็น เหลืออีกคันหนึ่งนะครับได้ไปแล้วนะครับประมาณสี่ร้อยโลนะครับ แต่กุ้งยังเหลือเยอะนะฮะ <laughs> เดี๋ยวนี้ก็จะเป็น เหลืออีกคันหนึ่งนะครับได้ไปแล้วนะครับประมาณสี่ร้อยโลนะครับ แต่กุ้งยังเหลือเยอะนะฮะ <laughs>
ห้าสิบโลแล้วก็ปล่อยเลย
นะครับกุ้งก็ออเดอร์พอนะครับ ขึ้นไปแล้ว ห้าร้อยโลนะครับก็เหลือ ห้าร้อยห้าสิบโล <laughs> โอ้โหเหลือเฟือ
นี่เอาตรงนี้ก่อนดิ
เอาตรงนี้ก่อนโอเคห้าสิบ เขาบอกเอาตรงนี้ก่อน เฮ้ยตักที่ตักเอาเถอะ
บอกเอาตรงนี้ก่อน
นับด้วยนะเหลือประมาณเท่าไหร่นับด้วยนับด้วยเหลือกี่ตัว นี่ก็พอแล้วห้าสิบอ่ะเกินแล้ว
ครับก็ จบนะครับ กุ้งเหลือนะครับ อ๋อเดี๋ยวนะครับ ก็ปล่อยคืนนะครับนี่วิธีการปล่อยคืนของเขานะครับนี่ครับเรียบร้อยนะครับ ก็ฟาร์มลูกกุ้ง เมืองเหน่อนะครับ <laughs> จำชื่อตัวเองไม่ได้ครับขอบคุณนะครับสำหรับการติดตามรับชมฟาร์มลูกกุ้งเมืองเหน่อนะครับ นี่บ่อพี่มนัสนะครับของพี่มนัสเหลือเหลืออีกเนาะเหลือประมาณอีกกิโลครับพี่
ดูด้วยว่าเหลือประมาณกี่เข่ง
ประมาณสักสองร้อยได้ไหม เดี๋ยวประมาณสองร้อยนะครับถ้าใครอยากจะซื้อกุ้งสวยๆนะครับก็มาติดต่อกับฟาร์มพี่มนัสได้เบอร์เบอร์โทรพี่มนัสเบอร์อะไรนะครับพี่
ศูนย์แปดเก้า
ศูนย์แปดเก้านะครับ
เก้าแปดศูนย์สามเก้าสี่ศูนย์
เก้าแปดศูนย์สามเก้าสี่ศูนย์นะครับพี่มนัส
เหลือประมาณสามร้อย
เหลือประมาณสามร้อยนะครับ
ปล่อยเลย
ปล่อยกุ้งกี่แสนครับพี่
สอง
ปล่อยกุ้งสองแสนปล่อยกุ้งสองแสนได้กี่ร้อยโลเนี่ย อ่าห้าร้อยแปดร้อยโอ้มันพี่ประมาณแปดเก้าร้อยโลเลยเหรอ <laughs> นะครับติดเกินคาดนะครับก็กับ เขาบอกมี นกนะครับ โอเคนะครับขอบคุณมากนะครับที่ติดตามรับชมฟาร์มลูกกุ้งเมืองเหน่อนะครับก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ